เป็นไงบ้าง แหม อยู่โรงพยาบาล2 วันคิดถึงบ้านไหม คิดถึงบ้านคิดถึงบ้าน ไลน์มา ไลน์หนูก็ซึมอยู่เหมือนกันนี่ นะ นะโอ้ยคิดถึงคิดถึง ไปดูB1 B2นะ ฮะ อันนี้ เป็นไงบ้างหนู เป็นไง ซึมเลย เป็นไง ซึมเลยอ่ะ ถ่ายอยู่ ฉี่อยู่ โอ้ยฉี่เพียบเลย ตัวนี้แม่ง B1 ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วได้กลับบ้านแล้วลูก กลับบ้านแล้ว แข็งแรงแล้ว หายเนาะ เนาะหายเนาะ โอ้โอ้โอ้ คิดถึงคิดถึงลูก โอ้โห ดีขึ้นแล้ว นะหนูอะ จับไม่ได้แล้ว นะ คิดถึงคิดถึง ไปนะ ไปนะโอ้ย คิดถึงคิดถึง